สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้สั้นๆนะครับ มีเทคนิคหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ เพราะว่าได้รับคำถามมาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องแรงกำมือแล้วก็ forearm นะครับว่าคำถามแรกคือหนึ่ง forearm ไม่โตคำถามที่สองคือผมกำ deadlift หนักๆได้ยังไงนะครับมีเทคนิคหนึ่งที่ง่ายมากแล้วก็เพื่อนๆดูคลิปจบทำได้ทันทีเลยนะครับอ่ะมาอันนี้นะฮะ คือถ้า tricep push down ใช่ไหมอาจจะอยู่ในวันที่เพื่อนๆเล่นพวกแขนหรือว่าพวก push day นะครับที่ว่าจะเล่นท่อนแขนด้านหลังตรงนี้นะครับเทคนิคนึงเนี่ยสำหรับการใช้เชือกเลยก็คือจริงๆเราสามารถฝึก forearm พร้อมกันได้ในขณะเล่นท่านี้เลยทำยังไงอ่ะดูนะครับเราจะเห็นลูกตุ้มสองอันนี้ใช่ไหมเวลาปกติเพื่อนๆเล่นท่า tricep push down กันเราก็จะจับตรงนี้ ก็เล่นนะครับมันก็จะมีเหมือนแบบเป็นตัวเบรกตัวล็อกอยู่นะครับเพื่อที่จะสร้างแรงต้านตรงนี้แล้วเราก็ push ลง push ลงปกตินะครับแต่ ผมขอเสริมเทคนิคนี้โดยการที่เราเลื่อนนะครับเลื่อน มาจับตรงนี้อ่าทีนี้มันก็จะไม่มีเจ้าลูกตุ้มตรงนี้เนี่ยมาคอยช่วยป้องกันช่วยดันไว้แล้วนะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้ forearm นะครับในการบีบ ตรงนี้นะครับเราก็บีบเลยแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับเล่นตามโปรแกรมที่เพื่อนๆเล่นเลยเพียงแต่เราแค่ปรับที่จับเพื่อนๆจะเล่นสิบทีสิบห้าทีแปดทีอะไรอันนี้ผมแล้วแต่เลยนะครับบอกว่าแล้วแต่เลยขอแค่เปลี่ยนมาจับตรงนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เกร็ง forearm ตลอดนะครับ ผมก็เล่นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็ต้องการเกร็ง forearm ทำการ work ไปด้วยนะครับระหว่างที่เราเล่นหลังแขนไปด้วยท่านี้นอกจากเราจะได้หลังแขนเราก็จะได้ กล้ามเนื้อ forearm เสริมเข้ามาด้วยนะครับพอเล่นจนหมดจริงๆนะฮะหมดแล้วรู้สึกว่า ไม่ไหวละแรงกำมือไม่ไหวละเราก็ ลดมาเล่นต่อเลยนะครับก็จะเหลือแต่เล่นหลังแขนต่อแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ อันนี้เทคนิคง่ายมากเลยเทคนิคสั้นๆนี้นะครับผมคิดว่าอธิบายค่อนข้างเคลียร์แล้วก็เข้าใจง่ายเพื่อนๆสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ทันทีนะครับลองเล่นดูสัก สองสาม เดือนนะฮะโตแน่นอนแล้วก็แรงกำมือของเพื่อนๆก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นๆเลยลองไป deadlift กันใหม่ไปเล่นท่าเล่นหลังเล่น row กันใหม่นะครับแข็งแรงขึ้นมากเลยเพียงแค่ เสริมเทคนิคนี้เข้าไปนะครับ week ต่อไปยี่สิบสาม week ต่อไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแต่ trick จะมาอยู่ตรงนี้นะครับจุดเปลี่ยนของโปรแกรมก็คือจะมาอยู่ที่ week ที่เราเล่นยี่สิบห้าครั้งพอเล่นครบถึงสิบเซตเซตละยี่สิบห้าครั้งปุ๊บเราหยุดนะครับแล้วเรากลับมาสิบเซตยี่สิบครั้งใหม่